วันนี้เราเปิดกันแปลกตานะฮะอยู่ที่สวนด้านข้างนะครับ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ มาอัปเดตข้อมูลของสนามบินสุวรรณภูมิกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ข้างๆผมคือพี่ๆแท็กซี่นะ พูดเลยว่าในช่วงนี้นะครับ ตอนเย็นวันนี้นะครับ ประมาณเกือบๆ5โมงแล้วนะฮะของวันที่ 5 พฤศจิกายนทุกคนแท็กซี่เยอะมากนะเนี่ยคิดว่าน่าจะมารองรับจำนวนผู้โดยสารที่มาช่วงเย็นกันค่อนข้างเยอะเลยแหละครับ จริงๆ วันนี้ผมมีความตั้งใจจะอัปเดตจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมนะครับที่เดินทางเข้าไทยตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วก็อัปเดต ranking ทั้งราย week แล้วก็รายสะสมทั้งหมดนะฮะแต่เบื้องต้นนะผมพาทุกคนมาดูบรรยากาศของผู้โดยสารนะครับที่เดินทางเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันก่อนครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ชั้น 2 ประตู 8 ครับ ข้างหลังก็คือเป็นทางลงชั้น 2 ประตู 8 เหมือนกันที่จะลงไปที่ชั้น 1 ประตู 7 นะผมเห็นบรรยากาศของกรุ๊ปทัวร์มาแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนไปดูกันหน่อยฮะ มาครับ ตอนนี้ผมเดินลงมาที่ชั้น 1 ประตู 7 นะทุกคน กับบรรยากาศการรวมพลของกรุ๊ปทัวร์โซนต่างๆนะผมว่าไม่แน่ใจว่าพี่เข้ามาจากโซนไหนนะ แต่ดูทรงเป็นโซนยุโรปนะ <laughs> แต่ว่าด้วยความว่ากล้องนะ เรายังไม่ชินกับการถ่ายหน้าตัวเองแบบนี้นะครับทุกคน มันก็เลยจะงงๆสักนิดหน่อย ไปครับ เดินตามพี่ๆเข้าไป ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่ประเทศไทยนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นหน้า high season ของการท่องเที่ยวแล้วนะฮะ ก็จะเห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับกับผู้โดยสารต่างๆที่เดินทางเข้าไทยผมเดานะ ข้างๆผมก็คือเป็นผู้โดยสารจากรัสเซียนะครับ ที่เดินทางเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันเย็นนี้ครับ แล้วผมก็คิดว่าจุดนี้นะครับ ชั้น 1 ประตู 7 ด้านนอกอาคาร Main Terminal นะฮะน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมน่าจะ <laughs> กลับมาดูที่นี่บ่อยเป็นพิเศษนะเพราะว่าที่นี่นะครับเป็นจุดที่กว้างแล้วก็เหมาะกับการที่นักท่องเที่ยวกับกรุ๊ปทัวร์ต่างๆ จะมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็เป็นจุดรวมพลก่อนที่จะไปขึ้นรถบัสกันนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงเย็นๆนะเหมือนจะมีบรรยากาศของหลาย ๆ ท่านนะที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนะบางส่วนก็เป็นคนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะแล้วก็กลับมาน่าจะมี flight ที่ลงมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันเย็น ๆ แบบนี้นะครับ เยอะมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับสำหรับช่วง high season ครับ ผมเดินทะลุขึ้นมาที่ชั้น 3 นะครับ ขึ้นมาที่ชั้น 3 ประมาณประตู 6 นะครับทุกคน เพื่อที่เราจะเดินไปดูบรรยากาศของโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ International Arrival Exit B-Boy นะฮะ แล้วก็จุดนี้นะครับ อยู่ข้างๆ Starbucks นะ ไปฮะชั้น 3 ประตู 5 ดูกันหน่อยฮะ วันนี้ผมพูดเลยว่าผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศ International Arrival นะครับของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกันแบบ เต็มๆนะผมเดินลงมาที่ชั้น 2 ประตู 4 นะครับทุกคนซึ่งเป็นจุดทางออกนะครับของ International Arrival นะฮะที่จะออกมารวมพลกันตรงนี้นะครับพบญาติกันตรงนี้ ซึ่งวันนี้มีจำนวนนักท่องเที่ยวใช้ได้เลยครับ มาครับทุกคนผมเดินหาหลาย ๆ จุดนะครับนี่ที่มีตารางเที่ยวบินขาเข้ากับขาออกนะฮะเราลงมาที่ชั้น 1 ประตู 3 ครับไปดูตารางแบบใหญ่ ๆ กันเลยฮะทุกคนช่วงเย็น ๆ ระหว่าง 4 โมงกว่าๆไปต้นมานะครับจะเห็นเที่ยวบินที่เดินทางเข้าไทยค่อนข้างถี่มากๆนะเกือบจะทุก 5 นาทีทุกคน แล้วก็ยังคงเป็นโซนที่เราคุ้นเคยครับไม่ว่าจะเป็นโซน เกาหลีญี่ปุ่นโตเกียวนะครับหรืออาจจะเป็นโซนจีนครับเซี่ยเหมินแอร์ไลน์อินเดียนะครับ ภูเก็ตผมว่า flight นี้น่าจะมีการแชร์ flight อะของหลาย ๆ สายการบินนะครับที่ไปลงภูเก็ตก่อนแล้วก็ connecting มาที่สุวรรณภูมิครับก็พอเป็นหลัง 4 โมงไปเรื่อย ๆ นะฮะก็จะเจอเที่ยวบินที่มาจากโซนจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเฉิงตูนะครับหรือฮ่องกงเองนะครับหรือโซนไทเปทุกคนโตเกียวนาริตะโอ้มาเยอะมากนะจริง ๆ <laughs> ของการบินไทยครับแล้วก็มีของแอร์อิสราเอลป่ะอ๋อแชร์ flight กับ Turkish Airlines นะครับแล้วก็ไปลงที่ไทเปก่อนฮะ ซึ่งจริงๆ ในภาพรวมนะครับก็จะเห็นหลาย ๆ เที่ยวบินที่เดินทางมาจากหลายโซนนะครับเดินทางเข้าไทยนะฮะแต่โดยหลักก็ยังคงเป็นจีนอินเดียนะครับมาเลเซียนะสิงคโปร์เอเชียนะครับแล้วก็ยุโรปต่อ flight ครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมที่เดินทางเข้าไทยกันฮะมาครับทุกคนเรามาอัปเดตจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยกันในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ 27 ตุลาคมจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับจากข้อมูลของกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬานะครับพบว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยนะครับอยู่ที่ 644,179 รายนะครับเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วที่อยู่ที่ 690,000 กว่ารายนะครับบวกขึ้นมาอีก 8.78% นะครับและสำหรับนักท่องเที่ยวสูงสุด 5 อันดับแรกนะครับสัปดาห์ที่ 5 ของเดือนตุลาคมนะครับ2568 นะครับยังมีหลายประเทศที่มีอันดับที่คงที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นอันดับ1นะครับประเทศมาเลเซียนะครับคงที่นะครับมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยอยู่ที่ 77,000 กับ 86 ท่านนะครับลดลงจากเดิม 15.15% นะครับอันดับ 2 คงที่เหมือนกันนะครับเป็นประเทศจีนนะครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยอยู่ที่ 72,470 ท่านนะครับลดลงจากเดิม 2.6% นะครับอันดับที่ 3 ยังคงที่เป็นประเทศอินเดียเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ 54,478 ท่านนะครับลดลงจากเดิมนิดหน่อยนะครับ 0.73% นะครับอันดับที่ 4 ก็ยังคงที่นะครับเป็นประเทศรัสเซียนะครับคงที่จากเดิมอยู่ที่อันดับ 4 นะครับโดยมียอดนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 43,254 คนนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิม 11.63% นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า 4 อันดับแรกนะครับเป็น 4 อันดับของประเทศที่เดินทางเข้าไทยกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮะแต่อันดับ 5 ที่ว้าวมากนะทุกคนก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับขึ้นจากอันดับ 7 มาอยู่อันดับ 5 นะครับด้วยยอดสะสมสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 26,330 ท่านนะครับเพิ่มขึ้นมากๆนะครับจากเดิมเพิ่มขึ้นมา 33.20% นะครับซึ่งก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้าไทยในช่วงนี้ครับจากข้อมูลของกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬานะครับให้ข้อมูลว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกลนะครับเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจำนวนมากกว่า25% จากการออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวหรือไฮซีซั่นนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐอเมริกานะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ 33.20 และขยับขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นอันดับ 5 นะครับจากเดิมที่ยังไม่เคยติดเลยนะฮะยังอยู่ในอันดับ 7 นะครับอีกทั้งนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวสะสมแล้วกว่า 2 ล้านคนนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับและเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นอันดับที่ 3 นะครับถึง 10 สัปดาห์แล้วติดต่อกันนะครับส่งผลให้ภาพรวมในสัปดาห์นี้นะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้น 644,179 ท่านนะครับและสำหรับข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมเข้าไทยนะครับตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 2 พฤศจิกายนนะครับเกือบสิ้นปีแล้วนะทุกคนน่าจะเข้าสู่เดือนที่ 11 แล้วนะฮะมีจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมนะครับอยู่ที่ 26,889,456 ท่านนะครับประมาณ 7.22% year on year นะครับและพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุด 5 อันดับแรกนะครับอันดับ 1 เป็นมาเลเซียนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับมียอดรวมนักท่องเที่ยวสะสมอยู่ที่ 3,881,852 ท่านนะครับอันดับ 2 ยังคงเป็นจีนนะครับมียอดสะสมอยู่ที่ 3,795,540 ท่านซึ่งต่างจากมาเลเซียแค่ประมาณแสนเดียวนะครับใกล้กันมากนะฮะอันดับ 3 เป็นประเทศอินเดียนะครับนักท่องเที่ยวเดินทางสะสมมาตั้งแต่ต้นปีนะครับรวมอยู่ที่ 1,467 ท่านนะครับ อันดับ 4 เป็นประเทศรัสเซียนะครับ ซึ่งก็ยังคงเป็นประเทศที่เดินทางเข้าไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ มียอดนักท่องเที่ยวสะสมรวมอยู่ที่ 1,430,848 ท่านนะครับ ต่างจากอินเดียประมาณเกือบล้านนะครับ และอันดับท้ายสุดนะครับเป็นประเทศเกาหลีใต้หรือ South Korea นะครับ มียอดนักท่องเที่ยวสะสมรวมอยู่ที่ 1,281,700 กับอีก 1 ท่านครับ ซึ่งในภาพรวมจะเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าไทยในช่วงนี้นะครับ เฉลี่ยแล้วน่าจะเข้าไทยมาประมาณ 10 เดือนนะครับ อยู่ที่เดือนละประมาณ 2.6 ล้านคนถือว่าก็ไม่น้อยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าในช่วงปลายปีนะครับอีก 2 เดือนนะครับพฤศจิกากับธันวาคมนะครับ 2 เดือนนี้จะมีจำนวนยอดนักท่องเที่ยวสะสมเข้าไทยที่เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า จะทำให้ยอดจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมแตะที่ 30 กว่าเท่าไหร่ล้านนะครับ มารอลุ้นไปด้วยกันครับ เอาละครับทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยของช่วง High Season วันที่ 5 พฤศจิกายนกันไปแล้วนะครับ หวังว่าจะชอบคลิปนะครับสำหรับรูปแบบใหม่ๆด้วยนะฮะหากท่านได้มีคำคอมเมนต์คำติชมนะครับหรืออยากจะแนะนำนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเผื่อผมจะเอาไปปรับปรุงแล้วก็ปรับให้มันมีความเหมาะสมแล้วก็ถูกใจกับทุกท่านมากที่สุดนะครับหากชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน Enjoy Thailand ครับ สวัสดีครับ